ในบรรดาเกมตระกูลโซลหรือเกมที่เขาลือกันว่ายากนักยากหนา ก็มีหลายคนที่ชื่นชอบและไม่ ในเหล่าเกมตระกูลโซลนั้นก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ก็ตาม แถมยังเป็นเกมที่เป็น Talk of the Town ในหมู่คนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Action RPG สวัสดีครับผม Phileox ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเกม Dark Souls ภาคแรกครับ และผมจะต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าผมเป็นผู้เล่น PC และนานๆทีผมจะได้แตะพวกเกมคอนโซลจำพวก PS5 หรือ Xbox ฉะนั้นแล้วผมจึงไม่แน่ใจว่าตัวเกม Dark Souls ภาค Original กับ Remaster นั้นแตกต่างกันยังไงบ้างในด้านของ gameplay และผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเลือก Remaster ก่อน ในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นของผมว่าทำไมผมไม่แนะนำให้เล่น Dark Souls ภาคแรกก่อนในทุกๆเกมโซลอย่าเพิ่งทัวร์ลงนะครับใจเย็นๆฟังผมให้จบก่อน เพราะว่า Dark Souls ภาคแรกก็เป็นเกมที่ผมชอบมากๆอีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ และมันก็ยังเป็นรากฐานสำคัญของเกมแนวนี้ แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ผมก็จะขอบอกไว้เลยว่านี่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นซีรีส์ และคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของผม หากมีข้อมูลประการใดผิดพลาดหรือขัดใจท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามาเริ่มเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับอ้อแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามหรือกดไลค์ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยนะครับ และผมก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่ยังดูผมจนถึงคลิปนี้ด้วยนะครับ Dark Souls ที่ผมพูดถึงก็ตรงตัวเลยครับ เป็นภาคแรกถ้าไม่นับเกม Demon Soul และเกมค่ายอื่นๆจากเกม From Software ที่มาก่อน และนี่ก็คงจะเป็นเกมแรกที่ผมได้รู้จักกับเกมซีรีส์ Soul โดยปกติแล้วก็จะมี mechanic ในการลงโทษ จุดเซฟ และอื่นๆ ซึ่งผมได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลย โดย From Software ต้องการพัฒนาภาคต่อของ Demon Soul แต่ด้วยความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาของ Sony ทำให้ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้บนแพลตฟอร์มอื่นๆครับ โดยที่ Dark Souls วางจำหน่ายในปี 2011 สำหรับ PlayStation 3 และ Xbox 360 ต่อมาในปี 2012 Dark Souls Prepare to Die Edition ที่เป็น DLC ก็ถูกวางจำหน่ายสำหรับ Windows PlayStation 3 และ Xbox 360 โดยรวมเกมพื้นฐานและ DLC ไว้ในที่เดียว เกมนี้นะครับมีฉากอยู่ในอาณาจักรลอแดรน และผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครมนุษย์ที่ถูกสาปซึ่งออกเดินทางเพื่อค้นหาชะตากรรมของ Undead โดยในเกม Dark Souls นะครับก็จะมีการเล่าเรื่องผ่านรายละเอียดสภาพแวดล้อมผ่านข้อความของไอเทมต่างๆ และบทสนทนากับ NPC โดยผู้เล่นจะต้องรวบรวมเบาะแสเพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวแทนที่จะเล่าเรื่องราวผ่านวิธีการแบบเดิมๆ ส่วน Dark Souls Remaster ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่มีการปรับปรุงกราฟิก และการเล่นเกมบางส่วน ถูกวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมปี 2018 อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของ Dark Souls ภาคแรกนะครับ สำหรับเหตุผลที่ผมอาจจะไม่แนะนำให้คนที่มาเล่นเกมนี้เป็นเกมโซลครั้งแรกนะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือระบบ gameplay มันค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือระบบ gameplay ของ Dark Souls ภาคแรก มันรู้สึกช้าและหน่วงมากกว่า เมื่อเทียบกับภาคหลังๆ อย่างเช่น Sekiro หรือ Elden Ring มันช้ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น moveset ของศัตรูหรือของเราก็ตาม จนทำให้บางทีอาจจะขัดใจผู้เล่นอย่างเราๆเป็นอย่างมาก และมันอาจจะไม่แฟร์จนถึงขั้นต้องปาจอยในหลาย ๆ ครั้งเลยก็ได้ครับหรือบางทีที่เรากดหลบได้แล้วมันอาจจะช้าไป เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะกะระยะได้ครับ และส่วนมากไอจุดนี้ก็ถูกปรับปรุงและแก้ไขในภาคใหม่ๆแล้วเช่นกันครับ อย่างที่2นะครับก็คือ modify อาวุธนั้นค่อนข้างยุ่งยากและงงงวยในบางทีครับ ถ้าใครเคยเล่น Elden Ring มาก่อนนะครับก็จะเปรียบเสมือนกับหินเจียนที่จะแปลงค่า stat อาวุธให้ตรงสายเรา หรือจะเพิ่มค่า status ต่างๆ เรานั่นเองครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับ เราจะเปรียบเสมือนว่าเรามีอาวุธที่เป็นสาย strength หรือเน้นใช้กำลังเป็นหลัก แต่หากเรามาเล่นสายเวท ก็อาจจะ modify ให้อาวุธนั้นเป็นสายเวทมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับ Dark Souls นั้นจะแบ่งเป็นหลายอย่าง และต้องหาหินแร่ของมันเพื่ออัปเกรดครับ หากคุณต้องการที่จะเล่น build ต่างๆ แล้วนั้น คุณจะต้องเอาวัตถุดิบไปให้ช่างตีเหล็กในที่ต่างๆ ซึ่งก็อยู่ไกลมากๆเลยล่ะครับสำหรับบางคนหัวข้อนี้อาจจะเป็นข้อดี แต่สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็อาจจะหมดกำลังใจและท้อไปก่อนก็ได้ อย่าง Elden Ring แค่หาหินเจียนไปหาช่าง ให้ช่างทำ modify ให้ก็จบแล้วล่ะครับ และหากต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง modify ใน Dark Souls นั้น มันก็ทำได้ยากมากเลยครับ อย่างที่ 3 เลยคือระบบ Fast Travel ที่มันช่างจะทรหดเสียเหลือเกิน เกมนี้มี Fast Travel ก็จริงครับ แต่กว่าคุณจะได้ก็แทบจะจบเกมอยู่แล้วล่ะครับ และปัญหาที่ใหญ่สำหรับ Fast Travel เลยก็คือ จุดที่วาร์ปได้นั้นมันมีน้อยมากๆเลยล่ะครับ เมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่และแผนที่ในเกมนี้ โดยที่เราจะสามารถวาร์ปไปได้แค่bonfire ที่สำคัญเพียงไม่กี่จุดทำให้การเดินทางข้ามพื้นที่ต่างๆ ค่อนข้างลำบากพอสมควร ยิ่งในช่วงต้นเกมนี่เหนื่อยมากๆเลยล่ะครับ ถ้าคิดในแง่ดีเลยสุดๆเลยก็คือ มันสร้างความอดทนให้แก่เรา ด้วยความที่สมัยนั้น Fast Travel ยังไม่สะดวกสบายเท่าปัจจุบัน ก็คงเป็นอีกเหตุผลที่ผมไม่ค่อยแนะนำเป็นเกมแรกเลยล่ะครับ เพราะมันจะทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆหมดกำลังใจกับการเดินทางข้าม map กันซะก่อน อย่างที่ 4 เลยก็คือด้านกราฟิก หัวข้อนี้อาจจะเป็นรายคนไปนะครับ เพราะบางคนเขาก็ชอบภาพสไตล์นี้แบบนี้แหละครับ เพราะมันคลาสสิกโอ s คูลดี แต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับกราฟิกยุค 10-20 ปีที่แล้ว อาจจะไม่ชอบก็ได้ครับ เกมมันก็ค่อนข้างที่จะนานนะเนาะผมเข้าใจได้ แต่สำหรับตัวผมเองแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับส่วนนี้มาก แต่ถ้าคุณไม่ชอบกราฟิกแบบนี้ แต่อยากเล่นภาคนี้จริงๆ ผมก็จะแนะนำให้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกับคลิปนี้หรือแหล่งอื่นๆ ที่เขาแนะนำเกมนี้ก็ได้ครับ อย่างที่ 5 เลยก็คือระบบ Ragdoll หรือศพของศัตรูหลังฆ่าเกมนี้นั้น น่ารำคาญมากๆครับ เพราะมันแทบจะติดตัวเราไปด้วยเลยแหละ ถ้าเราเดินชนศพ มันจะมีอยู่พื้นที่หนึ่งครับใน Blighttown มั้งผมไม่แน่ใจที่จะสู้กับหนูจำนวนหนึ่งในทางแคบๆ ผมเห็นครั้งแรกนี่ขำกระจายเลยครับ เพราะศพหนูมันบังจอเกม ไอ้ตรงนี้ถ้าเล่นแรกๆนั้นขำๆหลังๆหัวร้อนครับ เพราะมันลกหูลกตาเสียจริง ระบบนี้ก็ถูกพัฒนาลดความ interact กับผู้เล่นในเกมภาคถัดๆไปแล้วล่ะครับ อย่างสุดท้ายคืออย่างที่ 6 นะครับ ก็คือระบบ PVP ห่วยสุดๆเลยล่ะครับ ต้องบอกว่าผมเล่นครั้งเดียวคือปิดไปเลยครับ เพราะว่าระบบออนไลน์นี่มันเป็นระบบของ peer to peer แทนที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์เฉพาะครับ นั่นหมายความว่าหากผู้เล่นหนึ่งเน็ตกระตุกอีกคนก็จะกระตุกไปด้วยครับ และหากภูมิภาคอยู่ไกลกันมากก็จะ lag ตามมานั่นเองครับ และความหน่วงเวลาเกมนี้ก็ห่วยเช่นกันครับ ด้วยระบบการใช้ peer to peer และไม่มีการจับคู่ที่ดีพอใน Dark Souls ภาคแรกทำให้มักจะเกิดปัญหาเรื่องความหน่วงเวลา ยกตัวอย่างเช่น การโจมตีของคุณอาจจะดูเหมือนโดนศัตรูแต่ในความเป็นจริงแล้วศัตรูอยู่ตำแหน่งอื่นนั่นเอง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ โดยสรุปเลยก็คือเกมนี้มี mechanic ที่เก่า และบางจุดถูกพัฒนาในภาคใหม่ๆเรียบร้อยแล้ว ส่วนคำถามที่ว่าจำเป็นต้องเล่น Dark Souls 1 ก่อนภาค 2 หรือ 3 ไหม เพื่อให้เนื้อเรื่องประติดประต่อกัน ผมก็บอกได้เลยว่าไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าชอบ Easter Egg ก็อาจจะเริ่มที่ภาคนี้ก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่นภาค 3 อาจจะมีตัวละครที่เราคุ้นเคยอยู่ในภาค 1 สุดท้ายแล้วผมแนะนำเกมนี้มากๆ แต่อาจจะเล่นเกมอื่นเพื่อให้เข้าถึงภาคแรกได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้หากมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ แต่ผมอ่านของทุกคนจริงๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมที่ฟังมาจนถึงนี้ครับ และสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณครับ